โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก เอฟ ซี คลึงลูกหนัง วันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับ ที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับ ก็ย้ำว่าแอดไลน์มาได้นะครับ ที่ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์คลิปแรก สาม คู่เหมือนเดิมนะครับ ไล่เรียงตามเวลาไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบ สาม นัดแรก สปาร์ตักมอสโกนะครับ รองแชมป์จากรัสเซียครับ จะเปิดบ้านเจอกับเบนฟิก้าอันดับ สาม จากลีกโปรตุเกส สปาร์ตักมอสโกเนี่ยได้บายมาเล่นในรอบนี้เลยนะครับ ล่าสุดออสตาร์ในเกมลีกมา สอง นัดชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ ตัวหลักๆก็มีโรมันซอฟนิน วิกเตอร์โมเสสนะครับ พวกอเล็กซานเดอร์โซเบเลฟยืนหน้าเป้าเหมือนเดิม ฝั่งของเบนฟิก้าก็ได้มาเล่นในรอบนี้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้รอลีกเปิดครับ ก็มีดาวดังหลายคนเหมือนกันนะครับ ปิปซี่ จูเลียนไวเกอร์ ราฟาซินวานะครับ ข้างหน้าก็มีฮาริสเซเฟโรวิชที่โชว์ฟอร์มได้ดีในฟุตบอลโลกด้วยนะครับในฟุตบอลยูโรที่ผ่านมาด้วยนะครับ เคยเจอกันหนล่าสุดก็คือยูโร สองพันสิบสอง ในรอบแบ่งกลุ่ม ปรากฏว่าบ้านใครบ้านมันครับ สปาร์ตักชนะ สองหนึ่ง เบนฟิก้าก็เปิดบ้านชนะ สองศูนย์ นะครับ ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีครับ เสมอไหนเสมอกันนะครับ คือผมมองดูแล้วเนี่ย ผมยังชอบที่เกรดบอลของโปรตุเกสมากกว่านะครับ แล้วดูว่าเบนฟิก้าชุดนี้มีความหลากหลายค่อนข้างเยอะนะครับ มีผู้เล่นที่เอาง่ายๆว่าพลิกเกมได้หลายคนทีเดียวนะครับ ดูแล้วแม้ว่ามาเยือนไม่เสียเปรียบนะครับ ผมมองว่าเบนฟิก้าจะไม่แพ้แน่ในคืนวันนี้ครับ แล้วก็อาจจะถึงชนะนะครับ ดังนั้นซื้อไปที่เบนฟิก้าสองมุมครับ เสมอเป็นอย่างน้อยลุ้นถึงเบียดชนะสปาร์ตักมอสโกได้เลยนะครับ คู่ถัดมาเวลาตีหนึ่งตรงครับ ดินาโมซาเกร็บ ทีมแชมป์ลีกจากโครเอเชียครับ จะเปิดบ้านเจอกับลิเกียววอร์ซอแชมป์ลีกจากโปแลนด์โดยดินาโมซาเกร็บรอบที่แล้วชนะโอโมเนียมาด้วยสกอร์รวม สามต่อศูนย์ นะครับ ตัวหลักๆก็มีลอฟโรมาเยอร์ มิสลาฟออซิตนะครับ มาริโอกาฟราโนวิช แล้วก็ลูก้ามาลาโนนะครับ เป็น สาม แนวรุก ฝั่งของลิเกียววอร์ซอเนี่ยรอบที่แล้วเอาชนะฟอร่ามาด้วยสกอร์รวม สามหนึ่ง นะครับ มีอังเดรมาติน ลูกินยาสนะครับ ราฟาเอลโลเปส ข้างหน้าเป็นโทมัสเพชรหาดนะครับ ยืนหน้าเป้าทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ก่อนเกมเขายกให้ดินาโมซาเกร็บเหนือกว่าแน่นอนนะครับ ในฐานะเจ้าถิ่น ดินาโมซาเกร็บเนี่ยฤดูกาลนี้ที่จริงออกสตาร์ทในเกมลีกผลงานไม่ดีนะครับ เล่นมา สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดก็ทำได้แค่เปิดบ้านเสมอริเยกานะครับ ในขณะที่ลิเกียวอร์ซอครับ เล่นเกมลีกมา สอง นัดชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับก่อนเกมเขายกให้ดินาโมซาเกร็บเหนือกว่าในฐานะเจ้าถิ่น คือจริงๆจะว่าไปดินาโมซาเกร็บเนี่ยเอาตรงๆว่าเกมในบ้านฤดูกาลนี้สองนัดยังไม่ชนะเลยนะครับ แพ้ หนึ่ง แล้วก็เสมอ หนึ่ง แต่ผมมองว่าในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเกมยุโรปมันจะต่างออกไปครับ คือ น่าจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับแม้ว่าอาจจะเป็นงานยากพอควรแต่ว่ายังน่าเชียร์ไปที่ดินาโมซาเกร็บนะครับผมมองว่าระบบเหย้าเยือนแบบนี้เล่นในบ้านน่าจะทำได้ครับยี่ห้อบอลโครแอตนะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเชียร์ดินาโมซาเกร็บปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งอีกหนึ่งคู่นะครับเฟเรนซ์วารอสทีมแชมป์ลีกจากฮังการีครับจะเปิดบ้านเจอกับสลาเวียปรากแชมป์ลีกจากเช็ก เฟเรนซ์วารอสเนี่ยรอบที่แล้วถล่มซิลกิลิสมาห้าประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าออสตาร์ในเกมลีกไม่ดีครับแพ้คาบ้านมานะครับตัวหลักมีบาลินเวกเซโทเมตเอ็นกวนนะครับข้างหน้าเป็นแฟรงค์โบลี่นะครับกองหน้าชาวไอวอรี่โคสต์ฝั่งของสลาเวียปรากเนี่ยมารอในรอบนี้เลยนะครับออกสตาร์ทในลีกโปแลนด์สองนัดชนะรวดถือว่าฟอร์มดีนะครับมีนิโคลาสแตนดิอูนะครับปีเตอร์เชฟซิกแล้วก็เปต้ามูซ่ายืนหน้าเป้าครับก่อนเกมเนี่ยไปไปมาๆเขายกให้สลาเวียปรากบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ โดยเกรดชื่อชั้นก็ดูเหลื่อมๆเฟเรนซ์วารอสอยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมมองว่าเกมนี้ก็อย่างว่าครับบอลเหย้าเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบนี้ผมก็ยังมองว่า มันก็ไม่ได้เป็นรองเยอะนะครับเฟเรนซ์วารอสก็น่าจะเล่นเพื่อผลเสมอหรือว่าเอาง่ายๆสลาเวียปรากก็เล่นเสมอได้นะครับแล้วค่อยไปจัดการในเกมที่สองครับดังนั้นผมมองว่าซื้อสองมุมดีกว่านะครับเชียร์เฟเรนซ์วารอสเจ้าถิ่นไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่เบนฟิก้าดินาโมซาเกร็บและเฟเรนซ์วารอสนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย
ผีน้อยลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่าย ทุกที่ทุกเวลาเลือกตัวเลขที่ต้องการง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้ว รางวัลใหญ่อาจเป็นของคุณ แอดไปเลยที่แอดผีน้อยลอตโต้หรือเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลอตโต้หนึ่งหกแปด ดอท คอม หากนึกถึงลอตเตอรี่ออนไลน์ให้นึกถึงผีน้อยลอตโต้